สวัสดีคร
สวัสดีครัับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
บ เมามันคันปาก
เต๋าทีภูครับ
โชว์ไปกับพบครับ
คุณผู้ชมช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยนี่เลยนะฮะดีล็อกคุณผู้ชมนะฮะบล็อก burn แป้งไขมันนะฮะทำให้เราเนี่ยรูปร่างผอมนะฮะเพรียวเรียวกระชับนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยสารสกัดเนี่ยของดีล็อกเนี่ยนะฮะมันเป็นสารสกัดที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นสารสกัดที่ทำให้เราเนี่ยผอมจริง
อ่า ใช่แล้ว เออ
ทำไมถึงผอมเอ้ยทำไมพี่เต๋ากล้าพูดว่าผอมมันต้องผอมสิครับเพราะหนึ่งเนี่ยมันใส่ psyllium husk
ครับ เออ
psyllium husk ทำให้เราอิ่ม
อืม
เมื่ออิ่มมันก็จะไม่กินของจุกจิก
อืม
อีกตัวหนึ่งก็คือกระบองเพชรกระบองเพชรจะไปบล็อก
ครับ
burn แป้งนะฮะไขมันน้ำตาลออกจากร่างกายของเรา
ครับ
ไม่ว่าคุณจะกินในปริมาณเดิมพิซซ่า ทุเรียน
อืม
เฟรนช์ฟรายเขาจะไปบล็อกหมดเลยคุณผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราหยุดกินไม่ได้แต่เราต้องหยุดเอาสิ่งอ้วนๆเข้าร่างกายนี่ก็คือการไอ้พวกแป้งพวกนี้มันจะไปบล็อกหมดนะฮะ
ใช่ อะไรอ่ะ ครับ
วันนี้ใครอยากจะมีรูปร่างที่ดีล็อกไว้เลยล็อกคุณสวยล็อกคุณหล่อคุณไว้ก่อนนะคุณผู้ชมนะฮะถ้าเกิดใครโชคดีก็ออกกำลังกายควบคู่แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเวลาออกกำลังกายก็ใช้ดีล็อกเนี่ยคุณผู้ชมวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษครับ
อืม โปรโมชั่นดีล็อกวันนี้ครับซื้อ6กล่องแถมฟรี6กล่องซื้อ6ได้ถึง12แบบนี้ราคาพิเศษเพียง589 บาทเท่านั้นส่งฟรีด้วยนะครับใครสนใจนะฮะก็โทรได้เลยนะครับเบอร์นี้ครับ0917694693ครับแล้วก็ที่ Line แอดพิมพ์ไซตามด้วยดีล็อกนั่นเองนะครับ
มากันที่ข่าวบันเทิงค่ะ
ข่าวบันเทิงนะครับก็ยังคงอยู่กับกระแสนางงามอันนี้มีคนแบบว่าเรียกร้องเยอะแล้วก็เห็นคนพูดถึงกันเยอะเหมือนกันนะฮะชาวเน็ตร้องขออยากให้สองนางงามชื่อดังออกงานคู่
ค่ะ อ่าฮะ
อิงฟ้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์ก็เดินหน้าออกงานกันอย่างไม่หวัดไม่ไหวนะฮะรายได้เข้ามาอย่างถล่มทลาย
ฮะ ถูกต้อง
ถือว่ากระแสคนรักเยอะมาก
ฮะ
ล่าสุดนะฮะมีนะฮะการ request มิส request มา
ค่ะ
อยากจะให้อิงฟ้ามิสแกรนด์ประกบกับแอนชิลีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์นะฮะ
อ่าฮะ
พอจะมีหวังไหม
อ่า
นะฮะ นี่คนเรียกร้องเข้ามานะฮะ
ค่ะ
กับการปะกันประกบคู่
เดี๋ยวถามอิงฟ้ากันว่าว่างหรือเปล่า
แข่งกันสวย แต่อิงฟ้าตอนนี้งานแน่นมาก
วันนี้ ไปสุราษฎร์นะ
เออ
เมื่อวานไปสุราษฎร์นะ
อืม
อีกคนน่ะว่างแต่อีกคนน่ะไม่ว่าง
เออ ว่างเลยขอยังเป็นกรรมการนะ
เอากรรมการใครๆก็เป็นได้อีโอม
เออ
จ้างคนตาบอดไปเป็นยังได้เลยกรรมการเวอย่างนั้นน่ะ
เออ
นะคะ อะไรหัวเราะอะไร
เปล่ายิ้มให้ก็ผิดหรอ
ก็ครึ่งหนึ่งก็เพื่อนกูหมดเลยกรรมการน่ะ
เอออืม
ก็ให้เพื่อนกูกระซิบกระซิบบอกเผื่อตัดสินดีเขาได้ซ้ำไป
เออเห็นไหมล่ะ
นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะชาวเน็ตเขาก็บอกว่าอยากจะให้อิงฟ้าก็ไปอ่านในคอมเมนต์มา
อืมยังไง
อยากให้อิงฟ้ากับแอนเนี่ยมาป้ากันสักงานเพราะแอนไปป้ากับน้องเวทีกระเทยแล้ว
เออ เออเออ
ตายไม่รอด
เออ
โยชิ
อืม
แล้วโยชิน่ะร้ายนะ
ทำไม
ไปจับท้องน้องแอนเขา
เออ
โอ้
แบบว่าอวดหุ่น
โอ้ยหุ่นผีเลยล่ะ โยชิตัวเท่าบ่าแล้วไปจับท้องอย่างเงี้ยแล้วมึงหมายความว่ายังไงอะภาพอะ
เออ
มี
เอ็นดู
เอ็นดูผีเลยล่ะ
เออ
คนมันก็เอาไปเมาส์กันน่ะ
เมากันว่ายังไงอะ
เมาบอกว่าถ่ายหรือยังคะ ถ่ายหรือยังคะ
ตายแล้วโยชิไม่ได้พูดอย่างนี้นะ
โยชิไม่ได้พูดแต่ภาพมันเล่าเรื่องไงเห็นหรือยังภาพน่ะกูไม่ได้พูดเอง
เออ อ๋อ เออ อืมมีภาพด้วยเหรอ
มีภาพ
เออ
ไปจับท้องครับไปงานนี้ไปเป็นกรรมการนี่ไง
ก็ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันแล้วไปเจอโยชิไง
เออแล้วโยชิก็ตัวนิด
แล้วโยชิก็ตัวเล็กนิดเดียวแต่ไปจับท้องเอาไม่มีมีแต่ลูกอันนี้
เออ อ๋ออันนี้แบบถ่ายรูปประกบกันไง
นี่ ฉันไม่ได้พูดเอง
เอาใกล้ๆนะเอาไปใกล้ๆสิแม่
นี่
เห็นไหมล่ะ
แล้วดูโยชิสิ
เออ
โยชิดูตัวใหญ่ไปเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาโยชิดูตัวใหญ่ไปเลยอ่ะโยชิดูแก่ไปเลยอ่ะ
เออ เออ
สู้แอนไม่ได้เลยจักรวาลคุณจักรวาล
เออ เออ
โยชิดูตัวใหญ่ไปเลย
สาบานมาพูดจากใจ
กูพูดจากใจเพราะว่าโยชิดูตัวใหญ่
เออ
โยชิดูกลายเป็นกระเทยไปเลย
เออ
อะไร
เกลียด
กูก็ชื่นชมเขา
เกลียดมาก
เวลาขึ้นศาลกูก็บอกกูชื่นชม
เออ
นะคะ
คุณโยชิคงจะภูมิใจ
เป็นโยชิเจ้า
โยชิก็บอกกูควรจะภูมิใจไหมเนี่ย
นะครับกูชื่นชม
แม่พูดดิกูควร ชื่นชมนะฮะ
กูว่าโยชิเขารู้
เออ
นะคะ
รู้ว่า
รู้ว่าความสวยคนสวยมาอยู่รวมกัน
เออ เออโอกาสเป็นไปได้ไหมที่จะมาร่วมงานกัน
มี
มี เออ
นะฮะ มี
มาได้ใช่ไหมเพราะว่าสองเวทีนี้เขาแข่งกันอยู่ไง
ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม
แต่ว่าเขาจะจ้างอิงฟ้าไหวไหมล่ะ
เออ
อิงฟ้าค่าตัวน่าจะหลายบาทอยู่นะ
อืม วินาทีนี้กำลังดังเลย
แต่จ้างไปเป็นกรรมการก็คงจะประมาณ10,000อ่ะ เวทีจ้างนางงามเป็นกรรมการก็น่าจะประมาณ
อ๋อ
5,000 10,000แค่นั้นแหละ
อืมอืม
แต่ถ้าอิงฟ้านี่จ้างไปร้องเพลงถ้าไปร้องเพลง มีการร้องเพลงมี activity เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณหลักแสน
อืม
นะ 50,000 ถึง 100,000
อืม
ถ้ามีแดนเซอร์ก็ต่างหากอีก
ก็แยกกันไป
นะคะแยกราคากันไปนะคะอันนี้เล่าให้ฟังนะคะเพราะเขาบอกว่าอยากให้สองคนเนี่ยปะกันแหม
เป็นโชว์ไป ครับ ป้ากันแหมนะเจ้า
ปะกันแหม
เออ
นะคะ
ไม่รู้สิจะแหมกันหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะฮะ
ใช่ค่ะนะคะ
อ่ะไปดูนี่ดีกว่าครับงานเข้าม้าออนภาถูกชาวเน็ตแอนตี้พ่วงพิธีกรถูกปลด6รายการนะฮะเป็นประเด็นนะฮะที่หลายคนยังติดตามจากโพสต์แม่ไงที่แม่โพสต์ไป
เอา แล้วไปเกี่ยวอะไรกับแม่กู
เออก็ตอน
ถ้ากูจะพูดถึงแม่กูกูเขียนพิธีกรผมหน้าม้ากูเขียนอย่างนี้ดีกว่าไหม
เออ เออปรากฏว่านั่นแหละครับก็หลังจากที่มันมีกระแสต่างๆนานาทว่าอยู่ดีๆก็ชาวเน็ตคนบันเทิงดังก็ถูกจับโยงไปอดีตพิธีกรสามแซ่บอย่างม้าออนนภาออ่างเหมือนกันไงนะฮะเข้ามาพ่วงดราม่านี้ด้วยแบบไม่น่าจะเชื่อมโยงกันเท่าไหร่โดยดราม่านะฮะเชื่อมโยงกันแบบงงๆของชาวเน็ตดูเหมือนว่าจะแอนตี้ม้าออนภาแหละก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของคุณเต๋าทีวีพูนะฮะก็ชาวเน็ตบอกว่าออนภาเนี่ยนะฮะเขาก็อยู่เขาเฉยๆแล้วนะพี่เต๋านะเขาบอกแม่อย่างนี้เลยนะ
ค่ะ อืม เออ
ไม่ทำไมแบบไม่ช่วยเขาก็อยู่เฉยๆบ้างอันนี้ว่าแม่ด้วยนะ
เดี๋ยวนะ กูไม่ได้หมายถึงแม่กู
เออ
มึงอยู่เฉยๆ
เออ
มาแสดงความโง่ให้กูเห็น
เออ <laughs> คราวนี้นะฮะพอชาวเน็ตคนที่หนึ่งบอกไปชาวเน็ตคนที่สองก็มาโต้แย้ง
ว่า
บอกเมากาวเหรอ
เออ
เขาก็ไปเขาเรียกว่าเขาใบ้ชัดเจนอยู่แล้วว่าคนที่รายการอยู่ตอนนี้6-7 รายการ
เออ
ลุงพรชัยเนี่ยเขาไม่เหลือสักรายการและนะฮะ
อืมอันนี้มึงมาช่วยหรือมาซ้ำแม่กู
ไม่คนนี้ออกมาเม็ด
เออ
ไม่มีใครไปยุ่งกับคนนั้นหรอกไปดึงเขามาเองทำไมก่อนตลกเหมือนจะปกป้องนะแต่เปิดเขาเรียกว่าเปิดช่องทางให้คนมันลุมซ้ำสองกับลุงพรชัยนะฮะ
เออฮะ
แล้วแม่ก็เห็นแม่ไปโพสต์ด้วยนะฮะบอกว่า
เออ
ดีค่ะสอนคนไม่รู้ให้มีสติมากขึ้นใช่ไหมแม่เป็นคนพิมพ์ใช่ไหม
เออฮะถูกต้อง
แน่นะไม่ใช่ตัว
กูพิมพ์
ปลอมนะ
กูพิมพ์เออ
แล้วชาวเน็ตคนที่สามก็มาโต้แย้งอีกสติสตังไม่ดีเหรอไม่มีเหรอเขาว่าลุงตรงไหนอันนี้มาช่วยแม่คนนี้เขาช่วยแม่
เออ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 
ลุงอะไรเขาพูดมาออนภาจะมาลงมาลุงเว้ยนะฮะลุงตรงไหนนี่ถ้าไม่เม้นแบบนี้ก็ไม่คิดว่าเป็นลุงหรอกลุงเขาเนี่ยไปอยู่เงียบๆของเขาและลากเขามาสาบอีกแล้วติ่งได้ดีเนาะลุงคงขอบคุณตายละแบบเนี้ย
เออ เออ ไม่ใช่ถ้าจะเขียนถึงคุณแม่ฉันเนี่ย
ทำไมอะ
ดิฉันจะไม่ใช้คำว่าออ่างค่ะดิฉันก็บอกว่าพิธีกรมอม้าเลยค่ะกูจะมาเขียนออ่างให้มึงงงกันทำหาอะไรล่ะ
เนาะ เขาไม่เขียนกันชื่อจริงหรอกใช่ไหม
แล้วแม่กูเนี่ยแม่กูไม่ได้ทำงานมาหลายปีแล้วแม่คุณแม่เนี่ยเป็นเพื่อนกันใน
เออ
Facebook
อ่าฮะ
ตามคุณแม่อยู่คุณแม่ขายห่อหมก
ครับ
คุณแม่ไปขายอยู่ที่ตลาดไอ้ที่บ้านพี่ไข่บูติกอะตรงซอยเสรีไทย
อืม
ใครจะไปซื้อห่อหมกคุณแม่
อืม
ติดต่อได้เลยแต่ต้องจองห่อหมกก่อนนะคะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยออเดอร์ของแกเนี่ยหลายร้อยหลายร้อยห่อ
อืม ครับ ครับ
ทีแรกก็ไม่เชื่อ
อืม
แม่โมหรือเปล่าวันนั้นไปเอามา5ห่อ
อืม
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่า5ห่อของพี่เต๋าเนี่ยเขียนเลยว่าเต๋าแล้วก็จะมีอีกประมาณ
อืม
200-300 ห่ออยู่ข้างหลัง
อืม
ซึ่งมีคนที่เขาสั่งจองของคุณแม่เนี่ยไว้รับประทานเนี่ยเป็นลูกค้าประจำ
เออ
นะฮะตอนนั้นน่ะกูก็ขับไปเสรีไทยด้วยความที่แบบว่ามั่นหน้านะกระเทยอย่างกูเนี่ยกูก็ขับไปขับไปขับมาทำไมกูไปโผล่ไบเทคบางนา
อืม อืมอืมอืม <laughs> เลย
ทั้งที่รามอินทรากับเสรีไทยอยู่ใกล้กัน
ติดกัน
กูงงมาก <laughs> กูขับไปโผล่ไบเทคบางนา
เออ แม่หลงทางแหละ
กูหลงแล้วนะคะ
เออ
ก็เลยขับวนขึ้นทางด่วนไปใหม่นะคะก็เลยมาเจอเนี่ยแหละมาเจอที่ตลาดเสรีไทยนะคะเมื่อก่อนเขาใช้คำว่าตลาดโกกุย
อืม
ก็พอไปเอาห่อหมกคุณแม่คุณแม่ก็จะไม่คิดตังค์บอกแม่หนูมาซื้อแม่
อืม
หนูมันจะมาคิดไม่คิดตังค์ไม่เอานะหนูไม่ซื้อนะคะหลังอ่ะ
อืม
แต่ตอนหลังแกก็โอเคโอเคเราก็สั่งเยอะไงเราก็อยากจะชิมเพราะว่านั้นอยากกินห่อหมกคุณแม่ไง
อืม เอออร่อยไหม อ่าสรุปว่าไม่ได้เชื่อมโยงคนที่
อร่อย อร่อย ไม่ได้เกี่ยวกับแม่กู
อีคนที่บอกว่าแม่โยงไปลากคอเออ
สารแหน่ถ้ากูจะเขียนกูเขียนพิธีกรมอม้ากูจะมาเขียนออ่างทำหาอะไรล่ะ
เออ เออนะ
พิธีกรสาวมอม้า
เออ สาวด้วย
พิธีกรสาวมอมาจบไหมอ่ะ
จบ
กูจะมาเขียนออ่างทำหาอะไรอ่ะ
อืม
พวกมึงนี่ก็โยงกันไปมั่วอีหา
เหมือนจะปกป้อง
เมื่อกี้ก็เหมือนกันโยงมั่วไปหมดขอไข่ใช่ไหมหอหีบใช่ไหมโอ้ยกูจะเข้ามาตอบทำหาเลยอ่ะปวดหัวกับพวกมึง
ทำไม เออ
นะคะ
สรุปแล้วก็ไปเดากันเอาเอง
มึงก็ไปเดากันเอาเองส่วนใหญ่มึงก็เดาผิดกันทั้งนั้นแหละ
เออ
นะคะมีเดาถูกอยู่คนสองคนที่กูเห็นน่ะ
แล้วพูดอีกว่ามีคนเดาถูกด้วย
มีคนเดาถูกนะคะ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวพักเบรกกันดีกว่าช่วงนี้
เอาเบรกอีกแล้วเหรอ
มันจะอยู่ต่อเหรอ
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณดีล็อกนะคุณผู้ชมนะบล็อกนะครับบล็อกหุ่นสวยของคุณไว้นะฮะบล็อกหมายความหยุดไปเลยนะไม่ต้องให้มันขยายมากไปกว่านี้
ครับ เออ เออ
ให้มันหุ่นมันเล็กขนาดนี้พลังดีเพราะว่ามันมีสารสกัดจากกระบองเพชรนะฮะจะไปบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลบล็อกไขมันไว้เลยนะฮะ
เออ ครับ ใช่
และ psyllium husk ที่เขาใส่ไปให้คุณเนี่ยคุณจะทานได้น้อยลงเพราะไอ้ psyllium husk เนี่ยมันจะทำให้เราอิ่มไว
อืม อื
แล้วก็เวลาขับถ่ายเนี่ยมันจะขับถ่ายเป็นเวลา
ม ครับ
กินวันละครั้งละ2 เม็ดก่อนมื้ออาหารคุณผู้ชมนะฮะทีแรกก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อหรอกนะฮะแต่ว่ากินแล้วโอ๊ยโอเค
ครับ อืม โอเคไหม
โอเค
ครับ
นะฮะเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครได้ทานเนี่ยก็จะซื้อซ้ำสองตลอดเลยนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มค่ะ
ถูกต้อง จัดเลยครับโปรโมชั่นดีล็อกวันนี้ซื้อ 6 กล่องได้ถึง 12 กล่องเพราะซื้อ 6 แถมไปเลย 6 กล่องราคาพิเศษเพียงแค่589 บาทเท่านั้นส่งฟรีด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าสนใจนะฮะโทรได้เลยเบอร์นี้กับดีล็อกครับ 0917694693 หรือที่ LINE แอดพิมพ์ไซตามด้วยดีล็อกนั่นเองนะครับ
พักกันสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ